สี่โต
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ เข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะครับเด้อครับณมื้อนี้ผมก็ได้เข้ามาหาพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีนะครับ ฝันดีนะฮะหลวงปู่เพิ่นฝันดี นะครับก็อยู่ในป่าซ่านะครับเพิ่นได้มาภาวนาอยู่นี่นะครับพระธุดงค์ ฝันดีฝันเด็ดนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อติดตามผมมา สิได้ไปสัมภาษณ์นะครับ พระธุดงค์เพิ่นฝันว่าจังใด นะครับ จังใดตาม สมหวังมานะครับเด้อครับ ครับกราบนมัสการครับ อาจารย์เป็นจังใดน้อได้ยินข่าวว่าฝันดีแท้น้อครับปวดภัยญาติโยมเลยนะครับเด้อครับเป็นจังใดครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุสาธ
อืมุ
อาตมาก็มานอนอยู่นี่ล่ะ
อืม อืม อืม
มาคืนแรกก็ฝันดีอยู่
ครับ ฝันว่าจังไดล่ะครับอาจารย์ผม
ฝันว่าได้จับปลาสี่โต
อืม
แต่ว่าตัวหนึ่งน่ะมันเต้นออกจากโค
อืม ครับ อืม
อาตมาก็เลยนำไปจับมา
อืม
จับมาได้ก็เลยมาหักเงียงมันปลาดุก
อืม
หักเงียงมันดอกสองเงียง
สองเงืองเนาะครับเนาะ
เออมันก็เอาลงคูคือเก่านั่นล่ะ
อืม อืม อืม
มาก็เลย
อืม อืม
อาตมาก็เลยตื่นเลยหูเมีย
อืม
ขึ้นมาก็เลยบ่รู้ว่าสิตีว่าจังได
อืม
ให้พ่อออกพ่อออกไม่ออกกันตีเองว่าเอง
อืม ครับคันโจว่าปลาดุกมันสิเป็นแปดนี่ครับอาจารย์
ปลาดุกมันก็สิเป็นแปด
ปลาดุกเป็นแปด
แต่ว่ามือนี่
ปลาสี่ตัวแปดสี่บ่ครับ
84 ไปจังซี่ล่ะ 8448
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าอาตมาเอามือจับอยู่เด้ล่ะ
อืม
ก็บ่รู้ว่ามันเสียงใด
แปด อืม
มามื้อรุ่นมาขึ้นสองมานี่ก็มาฝันอีกซะว่าคือจังมีกับกล้วยดอน
อืม อืม
มาส้นกันให้เบิ่ง
อืมกล้วยดอนส้นกันนะทีครับ
กล้วยดอนมาส้นกันให้เบิ่ง
ครับ
แต่ว่ากับโบราณเขาเจ้าก็สิว่ากล้วยส้นคนซวยนั่นล่ะ
อืมอืม
แต่ว่าพอออกตีเอา
อืมกล้วยโอ้กล้วยก็เป็นซีดิครับ
ว่าเอา กล้วยก็สิเป็นสี
กล้วยก็เป็นซีกล้วยดอน
่
ครับ กล้วยสองตัว
แต่ว่ากล้วยสองตัวก็สิมีแปดขาเนาะ
เออครับผม
ก็สิว่า 4884ก็สิว่าไปได้คือเก่า
ก็สิโอ้ 4884อะติ ครับ
ก็อาตมากับหัวเมียขึ้นมาก็เลยจังซี่ล่ะมาตื่นขึ้นมาก็มาคิดนี่ล่ะ
กล้วยสองตัว ครับ
รุ่นมาก็มานอนอีกนิมิตอีก
อืม
คืนที่สาม
คืนที่สามเป็นไงล่ะครับ
คืนที่สามนี่ฝันว่าพอออกคนหนึ่งมาหา
ครับ
ก็ว่าส่วนไปตีไก
อ่ืม
พาไปตีไก่
ตีไก่ ครับ
ไปตีไก่ก็บ่รู้ว่าจังใดดอกไก่ก็สิเป็นเก้า
อือฮึ อืมอือฮึ
อันจังซี่ล่ะอาตมาคิดว่า
ครับ อือฮึ
ไก่ตีกันไก่ตีก็สิตีกันสองตัวตัวแม่นบ่
อืมครับสองตัว
เออ หรือพ่อโยมตีว่าจังใดไก่สองตัวตีกันก็สิบ่ว่า
ไก่สองตัวสองตัวกับ
สอง
92เนาะครับเนาะ
อาตมาก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะก็บ่รู้ว่าเจ้าของไก่นั่นเพิ่นอายุเท่าใดก็บ่รู้
92 เออ ครับ อืมอือฮึไก่กับเก้า
อาตมาก็บ่ได้ถามอายุเพิ่นว่าเพิ่นอายุเท่าใดผู้พาไปนั่น
ครับ คันผู้ชายก็ต้องหาก็ต้อง95ครับ
ก็บ่อาตมาก็บ่ทันได้ตีว่าจังใดก็บ่รู้คือกันแต่ว่าให้พ่อโยม
95 95 ครับ
คิดเบิ่งเอาว่าเอาตีเอา
ครับ อือฮึ
คืนที่สามคืนที่สี่อาตมาก็เลยมานอนมื้อคืนนี้
ครับ
ก็เลยเห็นต้นตะเคียนใหญ่
อืม
ก็เลยคิดว่าหาเพิ่นซอยที่คุณ
อือฮึ
พระคุณเจ้า เจ้าแม่
อือฮึ
ธรณี จังใดนี่ล่ะก็เลยฝันว่า
ครับ ครับ
พระเจ้าซอยเนื้อใส่ถ้วยกับแจ่วมาถวาย
อือฮึ อืมโอ้
ก็ว่าดีอยู่ดอก
ครับ ครับ
ก็เลยหนุ่มเมียขึ้นก็เลยว่าโอ้ก็เลยมาเบิ่งก็เลยนั่งเบิ่งจักหน่อยก็คิดว่าอยู่ดอก
โอ้ได้กินเนื้อพุ่น
โอ้กินเนื้อสดตัว
ครับ
เนื้อสดแดงๆแล้วก็
เนื้อสดแดงจึ้งๆเล่นบ่ครับพระอาจารย์
แดงจึ ง
โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับ
พระเจ้าซอยใส่ถ้วยมาจนก็ย่อมาให้
ครับ
กับแก้วมาถวาย
ครับผม
ก็บ่รู้ว่าที่จังใดดอกก็ที่บ่ ตกเก่านี่ติ8448อยู่ติซั่นดอก
ครับผมอืม
คือพ่อออกว่าจังใด
ครับ เน้น84เนาะครับเนาะครับผม
คือเน้นๆก็ว่า84นี่ล่ะ
ครับ84 เนาะครับเนาะ
พอออกก็คิดว่าจังใดก็คืออาตมาว่าบ่
ครับ อือฮึ อืม แต่ว่าฝันดีได้กินเนื้อเนาะไปนั่งี
ฝันด
พระอาจารย์ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนต้นแม่ตะเคียนเลยบ่ครับ
ตัวแม่ตะเคียนขอแม่ตะเคียนอยู่เมื่อคืนนี่
เออขอแม่ตะเคียนเล่นบ่ครับผม
ก็ว่าขอเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลย
ครับ ครับผม
เขานิมิตเขาฝัน
อือฮึ
ก็ว่าเอาเนื้อมาให้เอาเนื้อมาถวาย
อือฮึ ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
มันก็ถือว่านิมิตดีอยู่ดอกมันก็นอนอยู่ป่าช้าเนาะ
นิมิตดีครับ อือฮึ
นอนอยู่ป่าช้า4 คืนแล้วล่ะกันนั่นก็แม่นอาตมาก็จะได้กลับอยู่มื้อแลงนี่ล่ะ กันหาจังใดก็พอออกไม่ออกพอโยมก็คิดเบิ่งเอา
อือฮึ อืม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 
อาตมาก็จังซี่ล่ะก็มาธุดงค์มาก็มานอนอยู่กลางป่าป่าช้า
ครับ ครับ
4 คืน
มานอนอยู่นี่4คืนแล้วแม่นบ่ครับ
4 คืน
ครับ
คืนสุดท้ายนี่มื้อคืนนี่ก็ว่าได้กินเนื้อนี่ละ
โอ้ยสี่คืนคืนสุดท้ายได้กินเนื้อ
ฝันว่าได้กินเนื้อเขาซอยเนื้อสดๆซอยใส่ถ้วยเฮ็ดแจ่วมาถวาย
เนื้อสดๆเอาติ ครับ ครับ
อาตมาก็เลยนอนตื่นก็เลยคิดว่าโอ้เจ้าแม่ตะเคียนนี่ให้ดีบ่ว่าซั่นดอก
อืม
มีพ่อโยมคิดว่าจังใดก็คิดเบิ่งเอา
อืม อืม
อาตมาก็สิมีจังซี่ล่ะ
อืม ครับครับครับ
ก็บ่ได้ว่ามีหยังหลาย
ครับเอาจังไดก็ฝาก
วันใดก็ฝาก
ญาติโยมนะครับเด้อฝากญาติโยมครับ
ฝากเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อ
ฝาก บุญฝากกุศลกับญาติโยมครับ ที่
คือพิจารณาเบิ่งเอาว่ามันเป็นจังได
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าอาตมาก็ว่ามันสิแน่นอนแล้วล่ะ
ครับผมถือว่าฝันดีครับฝันดีครับฝันดี
ว่า ฝันดีฝันดีฝันดี
ฝันได้กินเนื้อนี่ก็ถือว่าฝันดี
คิดว่าก็สิ มันก็สิมีโชคใส่ปีใหม่ล่ะพ่อโยม
ครับ ครับผม ครับ
มีโชคใส่ปีใหม่อยู่ดอก
ก็สิเป็นโชคเนาะ
เป็นโชคเป็นลาภของเฮาอยู่ดอกเป็นบุญกุศลบุญวาสนาเฮาอยู่
ครับเป็นบุญเป็นกุศล ครับ ครับผม
อาตมาก็ได้ขอที่ขอหยังเพิ่นอยู่ดอก
อืม
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่
อืม ครับ
มันเป็นป่าช้าเก่า
อืมอืม
ก็บ่ได้ว่าฝันร้ายฝันหยังดอกฝันดีๆอยู่ฝันดีฝันด
ครับผมี อืม
แต่ว่าก็พ่อโยมพ่อออกแม่ออกก็พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ อืม สาธุสาธุเด้อครับเด
อาตมาก็บ่ได้ว่ามันสิ้นั่นแน่นอนปานใดดอก
อจังใดก็ได้ เอาจังใดก็สาธุสาธุสาธุเนาะครับเนาะ
เอาสาธุสาธุสาธ
ครับครับครับ
ุ
ครับพ่อพี่น้องครับนะครับอันนี้คือพระธุดงค์เก่าๆนะครับเพิ่นได้นิมิตได้ฝัน นะครับ หลังจากที่เพิ่นฝันมานะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแล้วเพิ่นก็สุดท้ายนะครับ เพิ่นฝัน ครั้งแรกก็คือนะครับได้จับปลาซี่โตนะครับ เพิ่นก็ได้แปล84นะครับ84 85นะครับเพราะว่ามือเพิ่น5 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้ตีไก่อีก2โตเพิ่นก็ตี92นะครับ95 95นี่ก็คือ ผู้ชายที่มาตีนำก็เป็น5เนาะครับเนาะ แล้วก็อีก71นะครับอีก71นะครับฝากบุญฝากกุศล นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง ครับอันนี้ก็ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแอดมินก็ให้แนวทาง กับ FC สุขุสุคน ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับเด้อครับเพื่อจังใดก็ อย่าเฮาโชคดีนะครับเพื่อโชคดีใส่ปีใหม่ นะครับ ผมก็ ขอให้เป็นแนวทาง กับ FC สุขุสุคนนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง นะครับ เฮา มักชอบ เฮาก็จัดไปเนาะครับ อันนี้คือแนวทาง นะครับคือแนวทาง จากพระธุดงค์เก่าๆเพิ่นได้นิมิตนะครับเพิ่นก็นิมิตดี นะครับคืนสุดท้ายที่เพิ่นได้ไปนั่งอยู่ ต้นแม่ตะเคียน ก็มีผู้เอาเนื้อเอาหยังมาให้เพิ่นกินนะครับ ก็ถือว่า หวยที่เพิ่นนิมิตนะครับไล่มาสู่คืนสู่คืนนะครับ ก็ถือว่านิมิตดี นะครับลองพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนก็ลองไปพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับ ครับนี่ก็คือเป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับที่เพิ่นได้มาภาวนา ได้มาปักกฎ อยู่ที่ปราสาท นะครับ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮาอันนี้ผมก็ นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณ FC สุขุสุคนนะครับเด้อก็ขอให้โชคดีร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลน่องทองไหลมา ขอให้มีแต่ความสุขให้โชคดีปีใหม่คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ ครับ ยังไงก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อปู่ลายเพิ่นกับฝันดีมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาตำหนักปู่แปดศอก นะครับพอปู่แปดศอกเพิ่นก็ได้ให้ปู่ลายมา ได้โปรดได้พายพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคน ครับในกล่องผมนี่เราเทพเทวดามาเต็มเลยครับ ครับ นะครับอยู่ในต้นไม้นี่นะฮะ เป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับ อันนี้ก็เป็นบวงสรวง งามบ่ว่าผลหมากรากไม้ก็เต็มนะครับเก่าอย่างได้เอามาให้ บวงสรวงปู่แปดศอกนี่ก็คิดว่าคงจะโชคดีแล้วก็ได้เบิ่งได้ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งได้ครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ครับเราเทพเทวดาก็ถือว่ามาโมทนาบุญนำ ครับ ครับนี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่อีหลีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย มันคือลมดีเถอะเว้ยเว้ย
ครับนี่ก็เทวดา
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะครับ
ครับสอครับ
หลังจากปู่แปดศอก เพิ่นเขียนให้แล้วบาดนี้ก็เฮาสิได้มา ฟังแนวทางจากปู่ไล่เนาะครับ
แนวทางก็ ที่ฝันที่ไปถ่ายถ้ำอยู่เฮียนล่ะก็เลยฝันว่าเห็น พาไม่ออกไปยังบุไปนอนโยกะ กำลังจะลุกมาหยังเขาไปผัดบ่เห็นเล่าบัดนี้เด็กน้อยสองคนมาพอดีบัดนี้ ผู้ชายบัดเขามามันไม่ยิ่งก็อยู่4-5 เดือนปีนี่ละ4 ปีนี่ละ เขามาละมาเบ้าให้ฟังละ61 51ว่าซั่น
เอ้า เขามาบอกตัวเลขเลยบ่ปู่
จำบอกกันละ จำบอกกันละมันเป็นปริศนาอยู่แต่ว่ามันชัดเจน แต่มาบอกกันเลยนำไปบัดนี้นำหาไม่ออก อ้าวต้องมายืนที่เจ้าเฮิงบัดนี้แม่ยิ่งหลายหลาย พอดีก็เลยว่า บัดนี้ ใส่นั่งชื่อว่าเคียนอยู่ไสว่าซั่นเพิ่นหอลงมาจะฟ้าเด้ครับบัดนี้
อืม
เทวดาหอลงมาสิเฮ็ดหยังล่ะให้เมีย
อืม
สิใส่กระโจมหัวเราเปลี่ยนสุดให้เบิดให้เรา อันเพิ่นมาจะฟ้าเพิ่นเอาใส่นี่เด้ผ้าพาดลงมาแต่สวรรค์
โอ้
เลยถามว่าใส่ละผัวเรานี่แหละครับผมก็ไม่เห็นเมียผมบ่ดีมาอยู่จั่งซี่บ่
ครับ
มาสิใส่สุดให้คือกัน ใส่ปึ๊บคือจังหนังการ์ตูนนะแบบว่า เปลี่ยนแบบอนุมัติปึ๊บ สวม สดา
โอ้ใส่ชฎา
อืม
เพิ่นลงมาจากสวรรค์
อืม อืม
หัวแหลมปิดหมดตัวนี้พอ
หัวแล้วเปลี่ยนสุดก็งามเนี่ยบัดืนี้
อ มอืม
พอดีก็เลยว่าห่วย ที่ฝันดีแท้เหมือนรุ่นมาฝันได้เขาเนี่ยมาให้เพีย
อือฮะ
จ้อพุ่นน่ะโอ้จังซี่บัดนี้
เออ ครับ
ลูกมาเขียนแล้ว6151กันบ่ 5161สมหวังมาดิบัดนี้
ครับ อืม
ว่าจะไปนอนเสียไปพอที่บ่แม่นหาหนึ่งบ่เลยจะเดินเอ้า
อืมอืม
ว่ามันสมหวังมาบัดนี้ฝัน
อืม อืม
สมหวังมาซี่ตัวเขียนไว้เห็นไหม
อืม
ในฝันเนี่ยถ้าเดินเอ้า
อืม
ฝันเจ้าสมหวังหาหนึ่งนี่ละผมว่าท่านสมหวังเว้า
อืมอืมอืม
บัดนี้เมื่อคืนนี่บัดนี้
อืม
เมื่อคืนนี่ขอปูแปดศอกเขาไป บอกกันเด้อสามตัวเด้อปูเอ้ยสนุก
อืม
พอดีก็ไป เห็น
อืม
บ่แม่น ชื่อว่าจันหีงออาสันมันชื่อว่า
จำได้ครับ
เคยเป็นเซียวกับลูกเราเคยเป็นเอ้ากันว่าเฒ่าจันหีงอมันตายแต่40-50 ปีแล้วตัวนี้
ฟังกันเลยพี่น้องจันที่
บัดนี้ก็เลยวางเลยบัดนี้
อืม
อายุพ่อกะ บ่ทันหลายดิ83 85เท่านั้นก็เขียนไว้เท่านั้นละง่ายๆ
อืม อืม อืม
เป็นโตเลยนี่
83 85
อืม
83กับ85
อืม
ง่ายๆเลยบ่ได้ตียากอันนี้
อืม
อายุพ่อกับ83กับ85ว่าเป็นสองคำทั้งสี่ละ
อืม อืมอืม
จะเดินขึ้นลูกมาเขียนไว้เฮียนละ
อืมอืม
83 85นี่ละเท่านั้นละความฝันของปู่ไล่งวดครับ
อืม ครับ
แต่ว่ามือแรงก็สิ ขอเพิ่นไป หาอีกอยู่ดอกมือแรงมันเคยคิวตัวงวดนะ
ผู้ ขออนุญาต ความฝันงวดนี้มีตัวใดแน่เน้นๆครับ
เน้นเป็นโตคือ75ครับเพิ่นมาบอก75 75 75นี่
อืม
ก็เลยเดินขึ้นกังว่าฟังโอ้เขียนพร้อมตัวมือปล่อยไปนี่
อันนี้ต่องวดบ่ปูนี่ซุมนี่จะต่องวดนี่เนาะ
ตองวดอันกาห้องอยู่นี่เด้
อืม
อืม
9 9 5 5 5 4 2ก็ ว่าเป็นโตอันนี้ตี
อืม
แต่ว่าเป็นโตคือกาห้อง
โอ้542นี่
ตีเอาฝันแปลกเนาะตองวดอยู่นี่ละนอนอยู่นี่ละ
ฝันต่องวด
นอนอยู่นี่
คือ
มือหวยออกยังได้144เด้
ครับ
เพิ่นมาบอกกันน่ะ
มือหัวสิออกได้1 24บัตรไปเฮียนใหญ่เลขมันก็14ตัวคักว่าซั่น
14 พูดแล้วครับ
โอ้คัก
เว้าสมหวัง
อันนั้นคืองวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
ก็ที่ผ่านมาออก14น่ะ
ครับงวดผ่านมา เออ
แต่ว่าสรุปเลขงวดนี้เนาะสำหรับวันที่30นี่
อือฮึ
ได้เป็นโตเอาบอกเป็นโตเลย 75
ครับ ที่บอกเป็นตัวนี่คือ75เนาะพอ
75
75 85 83ครับเท่านี้ล่ะ
เนาะ 75 83 85
ครับสามโต
ที่บอกเป็นโตเนาะที่เขามาบอกเป็นโต
เป็นโต ครับครับครับบอกเป็นโตก็7 75 75ก็เสด็จขึ้นพอดีเนี่ยบัตรเมื่อคืนอายุพ่อก็ 83 85
75 85 โอ้ 83 85เนาะ
83 85เท่านี้
เท่านั้น มีเท่านั้นนะครับมีเท่านี้บ่หลาย
อืม
จริงๆเราก็บ่หลายเด้เนาะ
ครับ
อืม
บ่หลายตัว แต่ว่าตรงนั้นไปเสียง
75 83 85
เด็กเนี่ยพอเขาแล้วมันมาหาแต่เศร้าบ่
อืม
เอาตัวใดไปเสี่ยงพ่อกัน
อืม
นี่ละ75 85นี่ละ75 แล้วว่าเลยเจ้าเขาแล้วพุ่นละมันดีใจ
75 นี่ละติ
อืม
ผมพาเราไปมันจะย่านเราก็น้ำก้นมีจะมองศักดิ์สิทธิ์ ผมมาย่านเราย่างย่านน้ำก้นก็ไป
เอาอัน ที่ว่า5161นี่เป็นยังไงบัด
หาน้องเล็กน้อย เขามาหาสองคน
เอาบ่
มา
อืม
เอาว่าปูซุ่มนี่เอาลงน้ำบ่
เอา61กับ51ละเพราะว่าสมหวังไปซี่เด้
โอ้
อืมอืม
51กับ 61 ก็เขียนลงน้ำเนาะ
สมหวังว่านี่
อืม
สมหวังว่า 51นี่สมหวังว่าที่ขนาดเขียนไว้แล้วไปนอนปั๊บสมหวังไปพอดีวันแม่นี่ดีนี่
อืม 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 อืม
เอา
อืม
แต่ไปในฝันว่าน่ะพระอาจารย์สมหวังไปในฝัน
ไปได้ฝัน
นอนประมาณเสียบคือบ่เสียบ
อืม อืม
สมหวังไปซี่ผมมักตัวนี้ได้พอท่าน51ว่าท่านสมหวังว่า
อืมอืมอืม
เท่านั้นละกับ 61นี่ละ
อืม
แต่ว่าเป็นตัวก็คือ75 83 85โอ้
อืม
7 75 83 85เป็นตัวบ่ได้ตี
ว่าได้ตียาก
ครับครับท่านี้ละ
กับ 5161
กูไล่มา ครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าความฝันของปู่ไล่เนาะ
ตอนนี้ละ
อืม
หลายงวดที่เฮาติดตามมานี่
ครับผม
เขา
เอาครับ
โป้ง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 เลยเด้
อืม
64กับ 64เนี่ยครับ
อืม อืม
64กับ64เลยเนี่ย64เนาะ
อืม อืม
ครับ
บ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับไปทายถ้ำนี่แหละ
64 แล้ว15
8 9งวดล่ะ
แต่งวดนี้มันหลายถึง
15 ก็บ่ได้กลับ
งวดนี้ก็บ่หลายเด้
อืม
แต่จังคือ3ตัวเท่านั้น
อืม
บ่ได้ตียาก
อืม
75 85 83จบกลับเนี่ยนั่นแหละมันก็เขาก็ปูว่าป่าสองตัวมันก็ฝันนั่นอย่างนี้ปูปลาดุกนั่น
อืม อืม
เข้ากันอยู่
เข้ากันกับของปู่ไล่อยู่เนาะ
อืม
กันนี่ก็นี่เด้กับ85 ก็มีคือ
ครับ ครับ
แม่นอันนี้ก็มีปัญหา
เก่ากัน
เลขของปู่แปดศอกก็มีเนาะ
แน่เหมือนกันล่ะ
อืม
กับอันนั้น
อืม
7มันก็เป็น1 1ก็เป็น7มันก็มีเหมือนกันไป
อืม
นี่บ่ได้ตียากเลขผู้ไล่มันได้เป็นโต
มันเป็นนั่นมัน 6 1 5 1
เลขมันก็ 75 ตัว75 75เสด็จลงมาเขียนไว้เลยประมาณตี 1ตี 2เนี่ยนี่ละ
สะดุ้งเลยติพอ
สะดุ้งนะ กลับมาขึ้นนะอายุพ่อกับ83 85นี่ละ
อืมอืม
ชื่อว่าจันหิงอเราตายจะโดนแล้วแต่ว่าบางคนมันว่ามันจันหิงอคนงาม คนสะอาดสะอ้าน
เบิ่งแล้วบ่เป็นผู้นั้นบาดนี้ติ
ปาน บ่แล้วแต่ว่าเว้ามาว่าเป็นจันหิงอ
หมู่
จันหิงอตายกันมันแล้วยังก็แปะร้อยอยู่เนาะตายจะโดนแล้ววันนี้
ครับ โอ้ครับ
เรา เอาร่างมันมาว่าจันหิงอ
เนี่ยคือในฝัน
คนทาทางปันตำรวจไปแล้วสูงขาว
ครับ
มันก็ว่าอายุพ่อกับ83 85นี่เป็นสองคำเท่านั้นเสด็จลงมาเขียนไว้เลยตี
ครับ
2 นี่แหละ
อืม
ฝันดีเหรอ
สรุปแล้วที่มากที่สุดก็มี85 83
75
75
ครับ
ขีดเส้นใต้75เนาะ
ครับ
75นี่คักคักที่สุดเว้าชัดที่สุดบ่พอ
โอ้ยเลข
วงกลมโลด
ตู้มาเนี่ยตู้มากันเอ้าเว้าคักอยู่ว่าซั่น
วงกลม
คันเขางวดนี้นี่
ลอง
โอ้ย
85 83
75 85 83เท่านี้ละ
5 5 6 1
ครับ อันนี้เลขปูไล่เด้อครับนี่ ตั้งแต่ตองวดมาเลยครับ มี
เก้า
542 995 804 75 83
85
85 5161
มักตัวใดก็เรียกเบิ่งเอาหมดใดขึ้นมักก็ยังซื้อ
ครับ
กันซื้อบ่แต่ว่าความฝันจริง ๆ เป็นโตเนี่ยมันสอบออกว่า
มันชอบออกมันบ่ปู
ครับ คือ64กับ14นี่แหละ64กับ64ต้นก็570มันก็ออก70
15ก็ออก
15ก็ออก05 05ก็ได้50เพิ่นไปห้องบอกอีนี่มันเลขมันก็15ตัวบอก50ล่ะ มันก็ใกล้มันไปออกตัวหน้าคือเขาเหมือนกันล่ะมันสอบแปลกๆอะนะฝันน่ะสอบฝันแปลกๆไอ้กล้วยไปหัวบอกกันยังอ้า541ไปก็หัวขวดออกมาก็541ไว้กล้วยไปหัวบอกอยู่ประจวบอยู่สิม
กล้วยไปงอ
541ก็ถือขึ้นสวรรค์730มันออกที่30ลงบาดาลก็ผู้สมเพิ่นเว้าให้ไม่ออกฟังนี่ล่ะผู้ขึ้นสวรรค์นั่นพลอยเอาซั่นไม่ออกมันไปหาเพิ่นเมื่อวานนี่ผู้เขียนฝันนี่
โอ้ยโอ้ยเนาะ
ออกมากัน
เมื่อมันถึกแล้วได้เลขมันโดดกัน
โอ้ย มันโดดดูปะนี้มันเข้าแล้วเลขนี่มันเข้าแล้ว
มันฝันแปลกๆฝันคือคนบอกคือมักย่อง
เข้าแล้วเด้อตี
คือจังทำทาเว้าไปเนี่ยมันหนังถือกันเด้เขาจะเข้าสิว่างได้นะฝันแปลกยิ่งเงี้ย
เอาพี่น้องขอโทษหลายๆบางนึงอันขัดของทางเทคนิค พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อครับ
กล้องกระโดด
อืม
กล้องมันกระโดด
เขาก็มาบอกไปอยู่เงี้ยหลังที่แรกหาที่ศูนย์แล้วกัน
อืม
มึงยังหาบอกคนพร้อมแนวฉันออกมาก็หาที่ศูนย์
อันนี้คือเลขของปูไล่ครับ
มันก็เข้านะก็บ่ได้
โค้งสุดท้ายที่มาย้ำอีกก็มี83 85
ครับ75ละคือมัน
แต่ที่เน้นๆคือจังได้กับ75ว่าซั่น
หันหน้ามาหาชมส้มกล้องดูเออเบิ่งสมหน้าผู้ไล่เออ
นี่แหละสมหน้าปูไล่สำหรับมื้อนี้ก็เอาตัวนี้ไปก่อน
แต่ว่า แต่ว่าถ้าได้ตัวใดมื้อแลงอยู่เฮียนสิเชิญมันไปหา
ครับ
ครับ
สิโทรบอกสมหวังว่าบอกพศพ่อมื้อเช้า
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เออ
ครับครับ
มันเคยคิวมือเลขที่ออก
เออบอกแน่ มาถ้ามันคิวอัน
มือเลขที่ออกนี่
อันนี้เป็น
เมื่อเลขออกอัน
โอ้ยขึ้น
ฝันระบอกโลดบ่ต้องย่านเปลี่ยนแปลงเลขหรอก
เลขปูไล่นะครับเด้อเลขปูไล่
มือแรกสิออกนี่แม่นเนาะ
อ่า
เขาเว้าไป หาลังเทียก็คือยังมาคือยังทำท่าเว้าคนก็บ่เสียก็แล้วไป คือ868น่ะโอ้ยยังมึงเว้าต่อเลขหกมันสิไปออกเลขกูบ่ให้ไผออกการกูบอกเลขมีแขนมีขาคือก็บอกเก็บบอลขี่ขึ้นรถบัสสมภารเนาะไปกันนะการกูไปออกไม่ไผออกออกมาก็868นั่นแหละเป็นแต่เงินฝันว่าเลขหกมีแขนมีขาซื้อก็บอกเก็บบอลเนึ่ง กูไว้ไผออกมันกูเอาออกอย่างเดียว868ออกมาก็แม่นหมด
นี่เด้อเลขปูไล่นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ
มันฝันแปลกๆลงขึ้นบาดาลกับซีเกียรติการก็ถือเนี่ย
หลายงวด
เรื่องขึ้นบาดาลน้ำมันผู้สม
โอ้ยเราถูกหลายงวด
ขึ้นสวรรค์ยังบ่ถือมัน
ฝันว่าคุ้ยบอก
กล้วยบอกสองเที่ย
เลขก็ถือ อืม
กล้วยอันตู้ดอนนั่น
สำคัญอยู่เด้อครับ
ครับไปเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ผู้ไล่
เฮาก็บ่ได้เสีย
สวัสดี
ครับ
แซงเนาะคันบ่ฝันก็เว้าไปบ่เป็น
อืมเราเอาตรง
ไปเห็นบ่ว่างั้น
อืม
ตัวมีภาษา การเนี่ย
เออสงกรานต์
ผู้หนึ่งแก้ศาสตร์ผู้หนึ่งแก้คุณว่าซั่น
อืม
ปูกันบอกว่า ตอนนี้ลูกสาวก็ไปทำงานอยู่ผู้เดียวตอนนี้ หลานสิมามื้ออื่น ทำงานขึ้นนั่น
เอาแคปหน้า
เออมันเป็น
ครับพ่อแม่
จอไปเบิ่งนะ
นั่น
พี่น้องนะครับเด้อนี่แหละครับคือเทียนชัยนะครับมื้อนี้เมื่อว่าปู่ไล่
ครับเด้อตอนนี้ก็ สิเดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย
นอนเมบ
ก็ได้มาหาปู่แปดศอกนะครับ
เวลานอน
ครับอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเลขคู่แปด
ส่งเทียนชัยให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อคุณพ่อคุณแม่กสีร่ำให้รวยให้โชคดีปีใหม่เพราะว่าปู่แปดศอกก็ได้บอก นะครับให้บอก ให้ส่งเทียนชัยนะฮะให้พ่อแม่พี่น้องให้ลูกหลานปู่แปดศอก สิได้โชคดีร่ำรวย ปีใหม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับจังได้ก็ให้ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ครับขอให้โชคดีนะฮะ บ่ว่าเลขปู่ไล่ก็ดีเลขปู่แปดศอกก็ดีมันเป็นบุญบารมีมานำกัน นะครับเพิ่นก็สิได้มาซอย พ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนทั่วโลกเด้อครับเด้อ คลิปนี้สมหวังก็เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีปีใหม่ปังๆเงินไหล นองทองไหลมาเด้อสาธุสาธุสาธุครับสวัสดีครับ